สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นจีน เช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนค่ะวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่น วิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบ ก่อนว่าเข้าหรือหลุด ทุกคนวันที่ ยี่สิบ หลุดหมดมิดจัดค่ะทุกคนค่ะ จะให้เด่น หก และ ห้า นะคะ รอบเช้ามา หนึ่งเก้าศูนย์แปดหนึ่ง ไม่เข้าซักตัวมาเลขเด่นประจำวัน แปด รอบบ่ายให้ ห้า และ สี่ มา เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด หลุดเมดแอดแลดพี่น้อง มาเข้ารอบเด่นเลขเด่นประจำวัน แปด นะคะ ทุกคนวันนี้เลข สาม หลุด ทุกคนเลขเด่นประจำวัน เอา วันที่ ยี่สิบเอ็ด อยากตามต่อก็ตาม พี่น้องอยากพักก็พัก พี่น้องเวลาเพิ่นเข้านักเพิ่นก็เข้านักนะคะ ทุกคนหุ้นจีน เวลาเพิ่นหลุดเพิ่นก็หลุดนักคือกันนะคะ ทุกคนคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้ แปด และ เจ็ด มาดูความน่าจะเป็น แปด สี่ สี่ แปด แปด สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สักครู่นะคะทุกคน แปด ห้า ห้า แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เป็นรอบบ่ายอยู่ที่ สี่ และ สาม ค่ะทุกคน สี่ แปด สี่ เอากล้องเจเป็นอย่างพี่น้อง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ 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 เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สี่ สี่ สาม สาม แปด แปด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สอง สอง สาม นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะจีขา แปดเจ็ดสี่สาม แปดสี่สี่แปด แปดสามสามแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด สี่กับสาม สี่แปดแปดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สามสี่สี่สาม สามแปดแปดสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้า สำหรับเลขสี่และเลขเก้านี้สายสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนก็คือวันพุธนั่นเองสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะ เด่นรอบเช้าแปดและเจ็ดเด่นประจำวันสี่และเก้าเป็นแปดสี่สี่แปด แปดเก้าเก้าแปด ติดคู่ตัวเด่นแปดสี่สี่แปด นะคะเจ็ดค่ะเจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดสี่สี่เจ็ด สี่กับสามและสี่กับเก้าเป็นสี่สี่สี่เก้าติดเลขเด่นประจำวันสี่เก้าเก้าสี่ สามค่ะสามสี่สี่สาม สามเก้าเก้าสามติดคู่ตัวเด่นสามสี่สี่สาม นะคะสีขาเป็นยังไงบ้างคะทุกท่านมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่า ชอบ เอฟ ซี ก็สามารถตามต่อได้นะคะไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านพี่น้อง สถิติกะมีเขามีหลุดจ้าพี่น้องคะบ่ได้เข้าทุกมือกะ บ่ได้หลุดทุกมือเนาะค่ะพี่น้องมีสติในการรับชมทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุด แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันพี่น้องมีเขามีหลุดทุกมือบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้ทันทีถ้าชอบตัวเด่นนะคะ ค่ะสำหรับ แนวทางหุ้นจีนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ